ตะวันใกล้ลับฟ้า ชายพเนจรหลับพักอย่างสบายใจ จนมีหญิงสาวที่กำลังอุ้มทารกน้อยอยู่ในมือ รีบวิ่งผ่านหน้าด้วยความร้อนรน แต่เขาเองก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก ทว่าในเวลาไม่นานก็มีชายในชุดทหารรีบไล่ตามเธอมาเช่นกัน มันอยู่นั่น แล้วลูกศรก็พุ่งตรงผ่านหน้าเขาไป เป้าหมายของมันคือหญิงสาวกับเด็ก เขาจึงไม่อาจจะนิ่งเฉยได้ หวังว่าลูกศรนนั้นจะไม่โดนเด็กนะ พวกแก พวกเดียวกันสินะ ก็อยากจะทำเป็นเมินอยู่หรอกนะ แต่ถ้าตาแกนั่นรู้ ฉันคงโดนเล่นหนักแน่ พล่ามาลัยของแก เราไม่มีเวลาแล้ว ต้องรีบนำเด็กกลับไป ส่วนไอ้กุยนี่ ข้าจะจัดการเอง พวกแกจะไม่ได้ผ่านฉันไป แม้กระทั่งวิญญาณ คิดว่าพูดอยู่กับใคร เข้ามา งั้นก็ตายซะ ช้าไป เพียงดาบเดียว เขาปลิดชีพทหารทั้งสองได้อย่างง่ายดาย จากนั้นก็ได้เดินตรงเข้าไปหาหญิงสาว แต่บาดแผลที่เธอได้รับนั้น มันดูสาหัสเกินไป ท่าน ท่าน ได้โปรด โปรดช่วยเด็กคนนี้ แม่นาง ท่านเสียเลือดมาก โปรดช่วยข้านำเขาไปส่งที่หมู่บ้าน ปกป้องเขาจากทหารพวกนั้น แม่นาง ไม่รู้สิ คือข้า ข้าเหลือเวลาไม่มาก หมู่บ้านข้า ห่างออกไปทางทิศตะวันออก ใช้เวลาเพียงครึ่งวัน ท่านจะถึงที่นั่น หญิงสาวนำของบางอย่าง มอบให้กับชายพเนจร ตรานี่จะช่วยยืนยัน ว่าท่านคือผู้รับภารกิจ เดี๋ยวก่อน แม่นาง ไม่มีเวลาแล้ว ได้โปรด เด็กคนนี้ คือแสงแห่งความหวัง หมู่บ้านของเราต้องการเขา ได้โปรดเถิด เธอสิ้นลมหายใจไปพร้อมๆกับประโยคสุดท้าย ทิ้งให้ชายพเนจรคนนี้ ต้องเคว้งคว้างอยู่กับการตัดสินใจ นี่ข้า เจอเข้ากับบททดสอบแล้วสินะ เพิ่งจะออกเดินทางมาแท้ๆ แต่ก็เอาเถอะ ยังไงซะตอนนี้ ข้าก็ไร้ซึ่งเป้าหมาย แถมจะให้ทิ้งเด็กไว้แบบนี้ ก็ไม่ได้ซะด้วย เฮ้อ เขาเลือกที่จะแบกทารกน้อยนั้นขึ้นหลัง ตัดสินใจ ทำภารกิจตามคำร้องขอ และได้มุ่งหน้าเดินทางไปยังทิศตะวันออก ไปในที่ที่หญิงสาวได้บอกเอาไว้ จนเมื่อถึงคราวที่ต้องหยุดพัก เขาก่อกองไฟกองเล็กๆ เพื่อมอบความอบอุ่นให้กับร่างกาย เกือบรุ่งสาง ก็น่าจะถึงหมู่บ้านที่แม่นางคนนั้นได้บอกไว้ ว่าแต่เด็กนี่ สำคัญยังไงกัน พลทหารที่ตามล่า น่าจะเป็นคนจากเมืองใหญ่ นั่งนึกทบทวนถึงเรื่องราวต่างๆได้ไม่นาน ก็มีกลิ่นอายบางอย่าง ตีแรงขึ้นมา กลิ่นสาบที่รุนแรงนี่ เขารีบกบกลองเพลิง นั่งหลบหลังพุ่มหญ้าไกลๆ เฝ้ารอสังเกตการบางอย่าง ทุกอย่างในตอนนี้ เข้าสู่สภาวะเงียบงัน แล้วทันใด ก็มีการจู่โจมได้เกิดขึ้น แต่ผู้ที่ลงมือหาใช่มนุษย์ไม่ นี่แก หากเป็นนักดาบที่ฝีมือธรรมดาแล้ว คงจะถูกสังหารจากการโจมตีในเมื่อครู่ แต่นั่นมันไม่ใช่กับเขา ระหว่างป้องกัน ข้าได้ฟันแกไปแล้วหลายครา แต่ขนเส้นบางๆนั่น มันดูไม่ขาดร่วงเลย เหมือนจะเป็นอย่างที่ท่านพูดจริงๆ อาจารย์ ศิษย์ข้า ก่อนเจ้าจะออกเดินทาง รับสิ่งนี้ไป ดาบนี่ ถูกตีขึ้นจากแร่ที่ไม่ธรรมดา ด้านคมจะปกป้องเจ้าจากสิ่งมีชีวิตได้มากมายแต่อีกด้านจงใช้มันเพื่อฟาดฟัน เมื่ออสูรร้ายปรากฏกาย จากการประเมินสถานการณ์ เขารู้ตัวดีว่าตนเองนั้นควรจะทำเช่นไร จงภูมิใจซะ แกเป็นตนแรกที่ให้ข้าได้ลองใช้มันกลับสู่จุดเริ่มต้นเกลียวคลื่นสะบั้นเพียงด้านที่ไร้คมของดาบเล่มนั้น อสูรร้ายแหลกสลายลงในทันที จะอยู่ที่นี่นานไม่ได้แล้วข้าต้องรีบเดินทางก่อนทุกอย่างจะแย่ลง และเขาก็ได้มุ่งหน้าไปต่อยังไม่หยุดพัก ไม่เป็นไรนะเจ้าหนู ข้าจะรีบพาไปยังที่นอนนุ่มๆที่มันดีกว่าแผ่นหลังนี่เป็นเวลาเกือบเช้ามืด ในที่สุด เขาก็ถึงหมู่บ้านที่หญิงสาวได้บอกเอาไว้ เจ้าเป็นใคร มาทำอะไรในเวลาแบบนี้ เสียงใครบางคนพูดตะโกนออกมาจากมุมมืด ชายพเนจรรีบแสดงตราที่ตนเองได้รับมา นี่เจ้า แล้วคนอื่นๆล่ะข้าพบเพียงแม่นางผู้นั้น และคำขอสุดท้ายของนาง คือเด็กคนนี้ นี่ นี่ท่าน เด็กที่จะกลายมาเป็น แสงแห่งความหวัง และเขาได้ส่งมอบเด็กตามคำร้องขอได้อย่างปลอดภัย ท่านควรจะอยู่พักที่หมู่บ้านเราสักคืน รุ่งสาง เราจะจัดงานใหญ่กันเลยล่ะข้าไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆ ที่ทำก็เพื่อพิสูจน์ตัวเอง หลังจากที่พูดคุยบอกเล่าถึงเหตุการณ์ต่างๆมากมาย เขาก็ขอตัวออกเดินทาง อย่างไร้ซึ่งจุดหมายต่อไป จนได้มาแวะพักบนเนินเขาเล็กๆลูกหนึ่งใกล้ๆใต้ร่มเงาที่เย็นสบายเขานั่งคิดทบทวน ถึงเหตุการณ์ต่างๆเวลาแค่ข้ามคืนกับการยื่นมือเข้าช่วยเหลือทารกน้อย มันทำให้ลึกๆในใจเขารู้สึกเหมือนได้เป็นผู้กล้า หรือข้า ควรใช้สิ่งที่ร่ำเรียนมา เพื่อออกช่วยเหลือผู้คน นั่งอิ่มเอมกับความสุขใจได้ไม่นาน ก็มีชายชราเดินเข้ามาเพื่อพูดคุย พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มขอข้านั่งพักใกล้ๆท่านได้หรือไม่ เชิญตามสบาย พ่อหนุ่มดูเป็นคนดีนะ อืม เฮ้อ ช่วงนี้ทำข้าเหนื่อย เจ้าป่าเจ้าเขา ไม่ปราณีเราเลย พืชพันธุ์เพาะปลูกโตยากกระต่ายสักตัวข้าก็ยังไม่พบเจอ ฤดูกาลหน้าเห็นทีคงลำบากกว่านี้ แล้วชายชราก็ได้บ่นพึมพำถึงเรื่องราวต่างๆอย่างไม่หยุดพัก จนมีควันไฟลูกใหญ่ ลอยโพยพุ่งออกมาจากป่าทางหมู่บ้าน เกิดอะไรกัน หมู่บ้านนั่นอีกแล้วเหรอ ควันนั่นมาจากหมู่บ้านท่านรู้อะไร คงเป็นควันเพลิง ที่มาจากพิธีแสงแดด หมายความว่าไง เป็นพิธีกรรมพิลึกพิลั่นของคนที่อยู่ในหมู่บ้านนั้น ในฤดูกาลที่พืชผลปลูกไม่ดีแบบนี้ฟ้าดินไม่เป็นใจหมู่บ้านนั้นจะส่งคนไปขโมยตัวเด็กมาจากในเมือง เพราะมีความเชื่อว่าถ้านำมาเป็นเชื้อเพลิงให้กับเทพแสงอาทิตย์พืชพันธุ์ไร่นาจะงอกงามเพราะแสงแดดสาดส่อง หมายความว่าไง นำมาเป็นเชื้อเพลิง ถ้าจะให้พูดตรงๆก็คือการนำเด็กทารกมาเผาทั้งเป็นยังไงล่ะ แต่ข้ากลับแปลกใจนะที่หมู่บ้านนี่รอดการตรวจตาจากเหล่าทหารมาได้นี่ก็หนที่สี่แล้ว ที่ข้าได้เห็นเพลิงแบบนั้น ประโยคบอกเล่าที่ฟังดูเรียบง่ายนั้น กลับทำให้ชายพเนจรคนนี้ สะเทือนจิตใจอย่างถึงที่สุด นี่ข้า ข้าทำอะไรลงไป เป็นอะไรไปล่ะพ่อหนุ่ม ข้าต้องรีบข้าต้องรีบกลับไปที่นั่น จากนั้น เขาก็ได้รีบมุ่งตรงไปยังหมู่บ้าน ด้วยความรู้สึกอัดอั้นที่ยากจะอธิบาย ความน่าเศร้าคือ เขาได้ช่วยเหลือคนคนหนึ่ง โดยที่ตัวเขาเองนั้น ไม่ได้รู้อะไรเลย หากรับชมกันมาจนถึงตรงนี้ สำหรับความชอบและการติดตาม คิดว่าคงเป็นเรื่องที่ตัดสินใจกันไม่ยากนัก ยินดีต้อนรับทุกท่าน สู่เรื่องเล่า จากฝันร้าย เฮ้อ ข้าขอนั่งพักใกล้ๆได้หรือไม่ เชิญเชิญ ว่าแต่ เจ้ามาจากที่แห่งใดกันล่ะ ข้าเดินทางเร่หาแหล่งอาหารมาจากหมู่บ้านทางเขาอีกลูก เดินทางไกลคงเหนื่อยแย่ ว่าแต่ควันไฟที่ลอยคลุ้งนั่น ควันนั่นมาจากหมู่บ้านที่กำลังทำพิธีบูชาเทพแห่งแสงอาทิตย์กันนะ เทพแห่งแสงอาทิตย์เหรอ เป็นเทพที่จะมอบความอุดมสมบูรณ์ให้กับพืชแล้วก็ไร่นา ท่านพูดจริงเหรอ หมู่บ้านข้านะผลผลิตเก็บเกี่ยวลำบาก ปลูกอะไรก็เกิดยาก งั้นเจ้าอยากได้วิธีบูชาเทพแสงแดดไหมล่ะ ข้าจะเล่ารายละเอียดให้ฟัง แต่ถ้าได้เนื้อกระต่ายอ้วนๆสักตัว ก็คงจะดี